พอดีเมื่อกี้นี่ก็ไปกราบหลวงปู่ ได้ไปนวดขานวดแข้งถวายท่าน ให้ท่านอารมณ์ดี ก็ให้ท่านคุยอันนั้นคุยอันนี้ ลูกหลานไปหาท่านก็สบายใจ ท่านก็ได้ระบายอารมณ์อะไรต่ออะไรต่างๆ ทำให้เกิดความสบาย แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปบ่อย สามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวัน จะได้ไปสักทีหนึ่ง ไปกราบคารวะท่าน แล้วก็ไปนวดขา ถวายท่าน ตอนนี้พวกเราก็ได้สถานที่เหมาะสม สถานที่เหมาะสมก็ได้แก่ ตึกหลังนี้ หรือศาลาหลังนี้ ดีมาก พิจารณาดูแล้วว่า ดีที่สุด คือมาเปรียบถึงยุคสมัยกโน้น ที่อยู่กับหลวงปู่มั่นพระเถระ หรืออยู่กับหลวงปู่ฟั่นหรืออื่นๆสมัยโน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำนักหลวงปู่มั่น กับสำนักหลวงปู่ฟั่นเนี่ย ซึ่งเป็นสถานที่อยู่แล้ว บำเพ็ญกันเป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนดี เมื่อคิดถึงสมัยเข้าไปสู่สำนักหลวงปู่มั่นใหม่ๆมีกอไผ่ ดังที่เราสู่ฟัง ไม้ไผ่ฉะนั้นเรียกว่าไม้ไผ่ไล่ มันขึ้นไปแล้วมันจะนอนลาบลงมา แล้วก็มีไม้ ค้ำไว้ เข้าไปอยู่ข้างล่างแล้วก็ แดดไม่มีเลย ทรายขาวขาวขาว พระเณรรวมกลุ่มกันอยู่ สิบองค์ยี่สิบองค์ อยู่ได้สบายสบายเพราะที่เขากว้าง ตรงนั้นทรายขาวสะอาด ถึงแม้เราจะผ้าอาบน้ำเนี่ย ปูราบกระดิน นั่งสมาธิแล้วลุกขึ้นสะบัดสะบัดก็หลุดหมด ไม่เลอะไม่เปื้อะ <coughs> นี่หมายถึงหน้าแล้ง ไม่ได้หมายถึงหน้าฝน สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร หมู่คณะอยู่ด้วยกันยี่สิบสามสิบองค์เนี่ย องค์นั้นเดินจงกรมองค์นี้นั่งสมาธิ ทำกันอยู่อย่างนั้นนะทุกองค์ รู้สึกว่า อำนาจจิต หรืออำนาจสมาธิที่ทำได้ของแต่ละองค์ มันเป็นการจุนกัน และกล่อมกัน หรือถ้าจะมองอีกอย่างหนึ่ง จะเท่ากันว่าชวนให้เราขยัน อยากทำ อยากนั่ง อยากเดิน พอจะพักจะผ่อนก็เสียดาย เห็นหมู่คณะยังเดินอยู่นั่งอยู่ มันก็อยากจะเดินอยากจะนั่ง ในเมื่อทำอยู่อย่างนี้ จิตเป็นสมาธิได้ง่าย คือจิตที่เป็นสมาธิได้ง่ายก็มาจากหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อำนาจ ของสมาธิ อำนาจจิตของแต่ละท่านแต่ละองค์ มันกล่อมกัน และมันคุ้มกัน ทำให้สมาธิเป็นไปได้ง่าย อันนี้เป็นหลัก เพราะนั้นในเมื่อจะมองถึงยุคนั้นกับสมัยนี้ ของเรานี่เหนือกว่า คือสถานที่สบายกว่า ถ้าจะประกอบกับใต้ต้นไม้ ความสบาย ยังสู้ตึกหลังนี้ไม่ได้ คืออยู่ใต้ต้นไม้หน้าฝน ฝนมาไม่สะดวก แต่อยู่ที่นี่สะดวกมาก ฝนตกเราก็ไม่อุทธรร้อนใจ เราอยู่สบาย อันเนี้ย แล้วก็จวบกับฤดูนี้ เป็นฤดูกาลพรรษา พระภิกษุสามเณรก็รวมกลุ่ม แม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรม ก็รวมกลุ่มกันเช่นกัน ในเมื่อพวกเราลงไปอยู่รวมกันมากๆการเดินโยกรมการนั่งสมาธินี่ ก็น่าจะทำได้ดี เพราะองค์นั้นก็เดินองค์นี้ก็นั่งคนนั้นก็นั่งคนนี้ก็เดิน ทำไปทำมาในเมื่ออำนาจของจิตมี สมาธิมีของแต่ละท่านมันก็ไปกล่อมกันเอง ผู้ที่จิตใจฟุ้งซ่าน ก็เลยสามารถตะล่อมจิตของตัวเองให้อยู่ในวงแคบ ได้เป็นอย่างดี ผู้สามารถตะล่อมจิตของตัวเองอยู่ในวงแคบดีแล้ว ยิ่งสามารถทำให้ได้ดีขึ้น สมาธิอย่างลึกลงเป็นลำดับ สามารถทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้น อันนี้เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ขอให้เอาจริงๆบรรดาแม่ทั้งหลาย ผู้นำพาลูกๆหรือน้องๆทั้งหลายปฏิบัติ เขาขอเอากันให้จริงให้จัง ตอนนี้ก็ได้เอาเตียงลงไปวางไว้แล้ว หลายตัว ในเมื่อเดินจงกรมแล้ว ทำสมาธิแล้วเหนื่อย อยากจะเอนกายบ้าง ก็ย่อมเอนได้ หรือท่านผู้ที่มุ่งอยากจะอยู่ที่นี้ตลอดคืน ไม่สะดวกในการลงมาจากทางไกล ที่จะมาทำวัดตอนตีสี่ เราจะอยู่ข้างล่าง ก็มีเตียงวางให้แล้วสะดวก อันนี้ดีเหลือเกิน น่าเอา เพราะนั้นขอให้แม่ทั้งหลายพยายามพาลูก ประพฤติปฏิบัติกันจริงๆ เอากันให้จริงเอากันให้จัง ให้ได้รับผล แต่ต้องพยายามอธิบาย หลักแนวคิด ให้อยู่ในกรอบแห่งธรรมะ คิดให้เป็นธรรมะ คือเราคิดในสิ่งที่จะเกิดความเศร้าสลด ให้จิตมองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลก ให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าคุยกันให้จิตฟุ้งซ่าน ฟุ้งเฟ้อไปตามโลกวิสัย ให้มองสภาพความเป็นจริงทุกอย่างเข้าสู่ความไม่เที่ยง โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง เราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาตำรามากาง เอาหนังสือมาอ่าน ต้องว่าไปตามตำรา ไอ้ตำราเนี่ยของจริงๆคือธรรมะคือของจริง ไอ้ของจริงๆเนี่ย เราได้ประสบกันอยู่แทบทุกวัน คนตายเราก็เห็น คนมีทุกข์ก็เห็น ในระหว่างผัวเมียตายจากกันก็ดี พ่อแม่ตายจากลูก ลูกตายจากพ่อแม่ คนรวยกลับมาจน คนจนไปรวย หลายๆอย่างที่เราได้ประสบมาทั้งหมด สุดแท้แต่แม่จะมีความฉลาด น้อมนำมาสอนลูกหรือน้องของตัวเอง ให้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของโลกว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ เราก็อยากมาเกิดกันหรือ เราอยากมาเกิดกันเพื่ออะไร อะไรมันดีนักในโลกนี้ โลกนี้ที่เราเกิดมาแล้ว เรามีความสุขบ้างหรือ นอกจากจะไปยึดความทุกข์มาเป็นสุข มองจริงๆแล้วมันทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่เกิดมา หลุดออกจากก้นแม่มาก็เอาแล้ว ทุกข์แล้ว หลุดปุ๊บออกมาก็ร้องแบ้ทันทีเลย อารมณ์แรกก็ร้องแบ้ทันที เขามีสุขหรือเขามีทุกข์ ถ้าเขามีสุข เขาคงไม่ร้อง เขาก็ร้องแบ้ของเขาขึ้นมา ต่อไปก็เหมือนกันพูดก็ไม่ได้ หิวก็ไม่รู้จะเอายังไง ก็ร้องลูกเดียว หิว เออ มันทุกข์ตั้งแต่นู้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเป็นลำดับ ไม่ใช่ทุกข์เฉพาะเรา พ่อแม่ก็ทุกข์ด้วย ก็ทุกข์เพราะเราเกิดมานั่นเอง ท่านจะต้องปฏิบัติเอาใจใส่ประคับประงม จนกว่าเราจะรอดมาเป็นคนได้ โอ้โห ท่านก็เหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยยังไง ท่านก็ทุกข์ ยิ่งเราเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าไป โอ้โห ท่านก็กลัวลูกจะตาย กระวนกระวายดิ้นรน ทุ่มเทชีวิตจิตใจแม้แต่เงินทองที่สะสมได้มา ก็ย่อมเสียสละเพื่อลูก เมื่อลูกหายขึ้นมาแล้วก็ดีใจดิ้นรนหาเงินต่อ เราเองก็มีทุกข์ ตั้งแต่เกิดมาอย่างนั้น พ่อแม่เราก็มีทุกข์ตั้งแต่เราเกิดมา ต่อมาพอเราโตมาหน่อย ก็มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใย ห่วงหลายสิ่งหลายด้านหลายทาง สารพัดแต่จะห่วง ยิ่งเติบโตขึ้นมา ก็ยิ่งเป็นห่วง ในการไปมาอาจจะตกก็ได้อาจจะตกม่าน อาจจะวิ่งไปชนนู่นชนนี่ เสียอวัยวะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นห่วง โตขึ้นมาแล้วส่งไปโรงเรียนแล้วก็โตแต่กลัวอันตราย กลัวก็จะจับไปเรียกค่าไถ่กลัวก็จะจับไปขาย กลัวสารพัดกลัว จนนั้นโตขึ้นมาอีกหน่อยก็กลัวจะไปติดเพื่อนติดฝูง เป็นไปในทางที่ไม่ดีเสพยาเสพติดบ้าง ตลอดตะเพื่อตะเพลินหนีลงล่ำโรงเรียน ไปหาเที่ยวหาเล่นหาเทเพราะสถานที่เริงรมย์มันเยอะ สถานที่หลอกลวงใจมันเยอะ ทางด้านผู้หญิงก็สารพัด ซึ่งลูกผู้หญิงก็เป็นห่วงเป็นใยกลัวเขาจะหลอกจะล่อจะหลอน เขาจะนำพาไปในทางที่ไม่ดีไม่ชอบ ก็ท่านก็เป็นทุกข์กับเราเราก็เป็นทุกข์ เพราะถ้าเรามีความผิดอะไรเกิดขึ้นมาก็กลัวพ่อแม่จะลงโทษ ต้องเอาใจใส่พ่อแม่สารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง คนเราเกิดมาย่อมมีความผิดบ้าง ไม่อันใดก็อันหนึ่ง พ่อแม่ท่านก็ยอมลดลงโทษเราได้ทุกเมื่อ ก็มีแต่ความผวาที่จะถูกลงโทษ อันนี้มันทุกข์มันมีแต่ทุกข์กับทุกข์มันทุกข์จริงๆจนกระทั่งเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ทุกข์ ทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจทรมานมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบัน แล้วความสุขมันอยู่ตรงไหน นอกจากเราจะไปยึดเอาความทุกข์มาเป็นความสุขเท่านั้น สิ่งเหล่านี้เรามาสอนกัน บรรดาแม่ทั้งหลายก็เอามาสอนลูก ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างละ ซึ่งเราได้ประสบมาเอามาเล่าสู่กันฟัง ว่ามันดียังไง แล้วเกิดมาแล้วมาวุ่นมาวายมาทุกข์ก็ตายไป ตายแล้วก็มาเกิดใหม่ เอาเกิดขึ้นมาแล้วก็มาทุกข์อีกก็ตายไปอีกตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นบัดนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วพวกเราจะได้ดับทุกข์กันสักที เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายคืออะไรกิเลสตัณหา บรรดากิเลสบรรดาตัณหา ไอ้ตัวพวกนี้ ความยินดีความยินร้าย เขาด่าก็เกลียด เขาชมก็ดีใจ อะไรสุดแล้วแต่เถอะ ไอ้จิตของเรานี่ ผุบผุบบานบาน ดีใจเสียใจ โลกธรรมประจำวัน คือโลกธรรมมันเนี่ย มันมีแปดอย่างฝ่ายกุศลสี่ฝ่ายอกุศลสี่ มีเลือดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์สรรเสริญนินทา เขาก็มีกันอยู่เนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ได้ประสบแต่เนี้ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ประจำวัน บางทีทำให้เราดีใจก็หัวเราะกัน บางทีทำให้เสียใจก็ร้องไห้หรือซึม ก็สุดแล้วแต่ ถ้าเราอยู่ตกอยู่ใต้อำนาจของโลกธรรม สุดแท้แต่โลกธรรมจะลากไป โลกธรรมมาในรูปที่ดีก็ดี โลกธรรมมาในรูปที่ไม่ดีก็ไม่ดี โลกธรรมมันมีอำนาจเหนือเรา เราอยู่ใต้อำนาจของมัน มีหวังต้องเกิดล่ำไป ถ้าเราเหนือโลกธรรม สามารถรู้เท่าโลกธรรม เห็นว่าโลกธรรมทั้งหลายเหล่านี้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ เราปล่อยวางละได้ เราถือว่ามันเป็นกฎประจำโลก เขาชมก็ดีเขาติก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนั้น มันเป็นสมบัติประจำโลก มันหากมีอยู่อย่างนั้น ทุกคนย่อมได้รับ ทั้งชมและติ มันเป็นเรื่องธรรมดา เรารู้เท่าสิ่งเหล่านี้ก็ปล่อยวาง สามารถปล่อยวางได้ ด่าเราก็ไม่กระเทือนชมเราก็ไม่กระเทือน ได้ของที่พึงปรารถนาเราก็ไม่ ดีใจฟุ้งเฟ้อ ประสบสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาน่าเกลียดน่ากลัวน่าชัง เราก็สามารถปล่อยวางได้ถือเป็นหลักธรรมดา ถ้าเราสามารถรู้เท่า โลกธรรมและสิ่ง กระทบ มันจะหรือประสบการณ์ประจำวัน ถ้าเราทำได้เช่นนี้นั้น ถือว่าเราเหนือโลกธรรมแปด เราก็มีความสุขสบาย ว่างั้นก็แล้วกัน ถ้าเราทำได้อย่างนี้โอกาสที่เราจะพ้นทุกข์ได้ง่ายขึ้น ต่อไปแล้วก็ไปมองดูจิต มันไปหลงเรื่องอะไร หลงรักหลงชัง รักก็เรียกว่าหลงชังก็เรียกว่าหลงมันหลงรักมันหลงชังน่ะ เราก็ลองลองเข้าไปพิจารณาดูสิ มันน่ารักเพราะอะไรมันน่าชังเพราะอะไร ไม่ใช่รักผิดหรอกเหรอไม่ใช่ชังผิดหรอกเหรอ ไม่ใช่กิเลสพารักพาชังหรอกเหรอ เราเข้าไปคุยกับใจของเราบ้างสิเอามันอย่างเงี้ยว่ากันอย่างเงี้ยเอามันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป ทำอย่างเงี้ยตลอดวัน ถ้าไม่มีเหตุการณ์ก็ตะล่อมจิตที่อยู่ในวงแคบ เอาพุทโธเป็นคู่ของใจพุทโธพุทโธเป็นคู่ของใจ ลมหายใจก็ออกเป็นนิมิตหยุดที่ตั้งปลายจมูก หรือสัมผัสที่ก้าวเหยียบลงที่พื้น ของเท้าจะเดินจงกรมเอามันอย่างเงี้ยลองดูสิยี่สิบสี่ชั่วโมง ดำเนินก็อย่างเงี้ยเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป กล้ารับรองเนื้อพรรษาเดียว เราจะได้คุณธรรม คุณธรรมที่ได้คืออะไรความชนะใจของเรา เราย่อมจะสามารถชนะใจเราได้ โดยไม่ปล่อยให้ใจเป็นไปโดยธรรมชาติธรรมดา จับมากันกองจับมาชำระได้อย่างสมบูรณ์ ทุกกิริยาการแสดงออกนั้น ต้องผ่านการกลั่นกรองด้วยสติปัญญาสัมปชัญญะปัญญาเรียบร้อย กิริยานั้นคืออะไรการแสดงออกทางกายและวาจานั่นแหละ ทุกกิริยาการกลั่นกรอง ไม่ได้แสดงออกโดยธรรมชาติธรรมดา อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่เราได้มาจากสมาธิ ของเรานั่นเอง อันนี้เราได้แน่ๆถ้าเราได้แค่นี้ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็นิยม มองแล้วเรียบร้อยเหมาะสมกับผู้มีธรรม ดีกว่าผู้ได้คุณธรรมแบบนิมิตภายนอก สมมติกันชั้นสูง แต่กิริยาการแสดงออกดูไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นภายนอก มันละไม่ได้ ไอ้เรื่องนิสัยเรื่องวาสนามันละไม่ได้ เอาเรื่องนั้นมาอ้างแต่ถ้าที่จริงหาใช่ไหม ใจของเรามันสกปรกเองใจของเราไม่ดีเอง จึงบังคับกิริยาแสดงออกมาไม่ดีแล้วไปโยนให้นู่นเรื่องว่าเรื่องวัดเรื่องวาสนาเรื่องนิสัยนู่นมันไม่ถูก อันนี้มันไม่ถูก เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งใจแล้วก็สอนกันให้ดี แม่ทั้งหลายก็ได้ประสบการณ์มาพอแล้ว ก็สอนให้ลูกฟังบ้างสิ ไอ้สิ่งที่ต้องการมันน่าต้องการจริงไหม ในเมื่อได้มาแล้วทุกข์จะเพิ่มยังไงบ้าง จะมีอะไรก่อให้เราเป็นทุกข์บ้าง ลองเล่าสู่กันฟังบ้างสิ เราอยู่ดีๆนี่ จะถลวดถลายไปหาทุกข์เหรือไปก่อทุกข์หรือไปก่อภพก่อชาติหรือไงกันก็ลองคุยกันดู คุยกับบรรดาก็ลูกๆและน้องๆเหล่านั้นทั้งหลายเหล่านั้นให้เข้าใจ ตามสภาพความเป็นจริง แล้วต่อจากนั้นไปพวกเราก็จะมีกำลังใจบำเพ็ญ ต่อไปเราก็จะชนะใจของเราเอง เราก็จะพ้นไปเสียจากทุกข์ได้ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ เอาวันนี้ก็เอาละแค่นี้คุยแค่นี้ แล้วก็ขอให้คณะบรรดาแม่ชี ลงสู่ข้างล่าง บำเพ็ญตามเดิม พระภิกษุสามเณรแบ่งสองชั้น ข้างล่างข้างบน เออเอาแบ่งกันเถอะแบ่งอ่อนออกให้ปริมาณมันน้อยลงจะได้สงบ เอากันให้ดีกันแล้วกัน เอาข้างล่างกันนิมนต์นะครับดูกันให้ดี เออ